วันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ เขาคาดหวังว่า เขาจะสามารถเรียกคืนคำพูดของเขา เขากำลังสงสัยว่าคุณมีความสุขไหม ที่ไม่มีเขา เขารู้สึกว่าเขาถูกคุณทอดทิ้งค่ะ เขาบอกว่ามันยังคงไม่ใช่เวลาของเราหรอกในตอนนี้ เขาจะรอสัญญาณจากคุณนะคะ ว่าเขารู้สึกถึงคุณได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไกลกัน เขาบอกว่ายิ่งเขาค้นหาความจริง ยิ่งเขาได้รับรู้ว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาทำอะไรมาบ้างกับคุณ ความจริงเหล่านั้นมันทำให้เขาเจ็บปวดค่ะ เขาบอกว่าที่ผ่านมามันเป็นความผิดของเขา แต่ว่าเขาโยนความผิดทั้งหมดให้เป็นของคุณค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป ramdom โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง Positive Like and Share The Angel Rain Tarot สวัสดีค่ะ